วันนี้ว่างนะคะทุกคนก็เลยจะมาทำน้ำยาล้างจานใช้เองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะจะซื้อหัวเชื้อมานะคะมาทำนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ทำตามได้เลยนะคะ มันก็จะมีวิธีทำให้มาด้วยค่ะในถุง เราก็จะทำตามวิธีที่ในถุงนะคะ เขาก็จะมีให้แบบนี้แหละค่ะ เป็นอุปกรณ์ให้มาแบบนี้ มีพวกกันเสีย น้ำหอมหรือว่าสีผสมอาหารนี่ค่ะ วิธีล้างวิธีทำก็มีให้นะคะ เราก็จะทำเลยนะคะ หลังจากที่ทำน้ำยา อ่าล้างจานเสร็จนะคะ ก็ใช้เวลาให้ฟองยุบประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะบรรจุใส่ขวดเอาไว้เติมเวลาล้างจานนะคะ ที่ทำใช้ก็ดีนะคะ ก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มันก็สามารถใช้ได้นานด้วยค่ะ พอทำน้ำยาล้างจานเสร็จนะคะ ช่วงประมาณเย็นๆนะคะ ประมาณสี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นประมาณนี้ค่ะ หนูก็เข้าสวนนะคะ ไปกวาดหญ้าให้น้องวัวนะคะ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของหนูเลยอะค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตถ้าอยู่บ้านนอกเราก็จะทำนาทำงานกันก็จะทำที่สวน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูปลูกข้าวนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่นากันนะคะ ก็คือปักดำนานะคะ ส่วนมากคนก็เริ่มทยอยเสร็จไปแล้วค่ะ ส่วนมากที่หนูที่หนูไปนาบ่อยๆนะคะ ก็เห็นคนเริ่มทยอยเสร็จแล้วค่ะ อยู่ที่สวนก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรให้ทำเลยค่ะ ผักที่หนูปลูกช่วงนี้ก็มันฝนตกบ่อยค่ะทุกคนมันไม่ค่อยงอกเลย แล้วก็มันไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะ หนูก็ปลูกปลูกไว้เผื่อได้กินนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อก็จะทำงานแม่ก็ไม่ค่อยได้เข้าสวนสักเท่าไหร่ก็จะมีแค่เรา พ่อเข้าสวนก็จะช่วงเลิกงานสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อยไปทำช่วยกัน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ฝุ่นขี้วัวให้น้องเอ่อต้นไม้เลยค่ะ ช่วงนี้ทำไม่ทันนะคะ ก็ปล่อยไว้นะคะ ก็รอใส่ช่วงฝนหมดพอดี